ครับเรามาพบกันอีกแล้วนะครับ กับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ วันนี้นะครับ เราก็ มาอยู่ในเว็บไซต์ PlayOK นะครับ เล่นกับผู้เล่นทางบ้านนะครับ ให้ชื่อว่านะครับ มือปืนนะครับโนนชัยนะครับ เป็นมือปืนอยู่ที่โนนชัยนะครับ ไปครับโคนขึ้นไปนะครับ สีดำเดินม้าครับ ครับม้าด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นการซ่อนรูปอยู่นะครับ สีดำก็เดินโคนม้าเม็ดนะครับเป็นแต้มมาตรฐานนะครับ ไก่เก้าฟ้าขึ้นโคนเสริมไปอีกนะครับ ดำเล่นโคนมาตำแหน่งนี้จะเล่น อะไรเอ่ยนะครับ ม้าเทียมขุนพลคู่หรือเปล่าครับนะครับ ไปครับเบี้ยไปครับ เบี้ยตำแหน่งนะครับคอควายสี่ขึ้นไปนะครับ สีดำนะครับ เดินเบี้ยนะครับคอควาย5นะครับ ยันไว้นะครับมอนยันหลักนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้าเสริมเบี้ยขึ้นไปนะครับเบี้ยขอไข่สี่ขึ้นไปนะครับ เล่นเชิงเบี้ยกันนิดหน่อยนะครับ สีดำเสริมโคนขึ้นมาอ๋อเป็นโคนนายผลนะครับตำแหน่งนี้นะครับเสริมเม็ดครับนะครับ สีดำเดินม้าเทียมโคนนายผลนะครับ ขึ้นม้าครับเป็นม้าเทียมเม็ดซ้ายนะครับสไตล์ไก่ฟ้านะครับ สีดำดิสขุนนะครับดิสขุนมาทางด้าน ซ้ายมือของสีดำนะครับ จะเอาเรือมาเล่นแล้วนะครับเอาขุนไปเก็บเข้าป้อมนะครับ ตำแหน่งนี้ครับ ปูครับปู3ไปก่อนนะครับ ถ้าไม่ทำอะไรนะครับก็อาจจะทิ่มริมนะครับริมกอไก่นะครับกอไก่5นะครับ สีดำเลือกที่จะกินตัดนะครับกินตัดก็เอาเม็ดกินครับ สีดำขึ้นขุนเป็นที่เรียบร้อยนะครับตำแหน่งนี้นะ เปิดเบี้ยขึ้นไปครับเป็นเบี้ยฉอชิงนะครับ ไก่เก้าฟ้าชอบเล่นแบบนี้นะครับก็ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ เป็นการคุมตำแหน่งหมากนะครับการม้าเขาโยกมาอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะครับ โดนทิ่มไล่เม็ดนะครับกลับครับกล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 ับให้ไวนะครับ ตำแหน่งนี้ตาสีดำเดินนะครับ สีดำเปิดเบี้ยตัวนี้ขึ้นมา กินนะครับจังหวะนี้น่าจะกินดีกว่านะครับตัดตัวไปให้หมดนะครับ ถ้าโคนกินมาก็จะปัก เบี้ยไล่นะครับ เอาเบี้ยกินขึ้นมาก็เป็นแท่นนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เม็ดเราสามารถไปยืนได้นะครับ เอาเม็ดไปยืนครับยืนโกโก้เก๋ๆนะครับ สีดำอาจจะต้องเสริมเม็ดนะครับ สีดำเสริมเม็ดขึ้นมาแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ม้าครับม้าขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปคุมนะครับ คุมตำแหน่งของ แท่นนะครับแท่นหมากที่เม็ดยืนอยู่นะครับ เขาก็ต้องเอาเม็ดมาต่อกับเราอยู่แล้วนะครับ รักษาแท่นไว้ครับเพราะเรามีแท่นแล้วนะครับ สีดำนะครับ ใช้เม็ดนะครับขึ้นมาต่อกับเรานะครับ เราไม่สนนะครับอยู่นิ่งๆไว้นะครับ ครับเสริมขุนขึ้นไปนะครับเข้าป้อมนะครับป้อมตรงกลางกระดานที่ปลอดภัยนะครับ พอมีเบี้ยดำนะครับหนึ่งใบนะครับ เป็นกำแพงกั้นนะครับเรือก็ไม่กลัวนะครับ สีดำเสริมโคนขึ้นมานะครับ เปิดครับ เปิดเบี้ยขึ้นไปครับ เบี้ยชอช้างนะครับ มาเล่นทางด้านปีกขวากันบ้างนะครับ ปีกซ้ายตำแหน่งนี้คือนิ่งแล้วนะครับ ดำทิ่มริมนะครับยอหญิง5นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับน่าจะทิ่มนะครับทิ่มไปตรงหน้าขุนนะครับชอช้าง5นะครับ เพื่อทำลายเบี้ยตัวในนะครับ เราจะเอาเปรียบเบี้ยนอกเบี้ยในนะครับ เป็นแนวทางนะครับทิ่มไปครับ นะครับ เขาไม่กินเราก็กินครับแต่ถ้าเขากินเราก็ใช้ม้านะครับกินนะครับ หน้าขุนดำก็จะเป็น จุดให้เราโจมตีนะครับเรือสองลำเราพร้อมนะครับ ต่อไปสีดำเดินนะครับ สีดำเลือกที่จะกินเม็ดนะครับกินเม็ดตรงนี้ต้องเอาม้าครับ เอาม้าไปจับกินนะครับ กินแล้วจับโคน2ตัวไว้นะครับ ครับมาตัวล่างไปครับ สีดำนะมีทางเดียวนะครับ น่าจะถอยม้าไปโผล่กับเดินขุนนะครับ สีดำเดินขุนนะครับตำแหน่งนี้นะเรากินเบี้ยตัดเข้าในนะครับ เห็นไหมครับ เด็กๆและเยาวชนนะครับผู้ที่ หัดเล่นหมากรุกนะครับเป็นแนวทางนะครับคือ1นะครับ ตำแหน่งแท่นนะครับ เบี้ยดำเดียวๆนะครับที่อยู่ตำแหน่งงองูนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ สีดำผิดแล้วนะครับสีดำต้องใช้ขุนกินนะครับ เอาม้ามากินตำแหน่งเนี้ยโคนสีดำจะฟรี1ตัวเพราะว่ามีม้านะครับ ของสีขาวที่ตำแหน่งงองูนะครับงองู4จับอยู่นะครับ เราก็เอาม้าไปรุกที่ชอช้างนะครับชอช้าง5ครับชอช้าง5นะครับ1ทีนะครับ ไปครับ รุกเข้าไปนะครับ ตกครับ ไม่ตกก็ไปริมเลยนะครับ ดำเดินหนีนะครับ ม้าเราไปต่อครับของฟรีมาแล้วนะครับ จะลุกคาดนะครับ เห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับพุทธังบังตาธัมมังบังตาสังฆังบังตานะครับ ไม่เห็นนะครับจะกินม้าเรายังไม่ให้กินครับ เราเปิดโอกาสให้ก่อนหนึ่งทีนะครับยังไม่ลุกนะครับ ถอยม้าครับ สีดำยังไม่หลบขุนครับจังหวะนี้นะครับ จัดการนะครับ ลุกเป็นหนึ่งทีนะครับ โอ้พลาดอย่างใหญ่หลวงนะครับตำแหน่งนี้นะครับ น่าจะเอาไม่อยู่นะครับ แต่ก็เป็นม้าแลกเรือนะครับ ขุนดำบีบขึ้นมานะครับกินเรือก่อนครับ สีดำใช้เรือกินนะครับตำแหน่งนี้นะครับ เบี้ยที่อยู่ตำแหน่งชอช้างนะครับข้างม้านะครับ ตอนนี้สีดำก็แปรรูปเป็นม้ามังกรนะครับม้าสูง2ตัวเราก็ต้องจับก่อนครับ โคนไปก่อนครับ นะครับ รักษาแท่นนะครับ กันนะครับ กันเบี้ยเขาทิ่มขึ้นมานะครับเราจะเสียทรงเบี้ยนะครับ เอาโคนขึ้นไปรับก่อนนะครับ เอาเรือมากุดขุนตัวเอง ไม่มีปัญหาครับ อย่างนี้เบี้ยนะครับ เบี้ยต้องมานะครับ จับกินเบี้ยก่อนนะครับ สีดำเอาเรือไปผูกนะครับผูกตำแหน่งนี้ก็ ไปครับเอาเรือไปครับจับกินเบี้ยอีกครับ นะครับ เบี้ยที่ตำแหน่งหน้าขุนดำนะครับ จับไว้ก่อนนะครับแต่กินยังไม่ได้นะครับ ในอนาคตนะครับ อาจจะเอาม้าไปรุกนะครับ ม้าไปรุกแล้วก็ เบี้ยไล่ม้านะครับประมาณนี้นะครับ โคนมาต่อโคนโอ้โหอย่างนี้นะครับ เรียกตัวหมากของสีขาวนะครับ ไก่เก้าฟ้านะครับขึ้นโคนไปยืนแท่นนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ ถอยกลับมาต่อหรือเปล่านะครับถอยกลับมาต่อผมกินเบี้ยฟรีนะครับ ใช้ขุนมา ตำแหน่งนี้นะครับสีดำพลาดอีกแล้วนะครับ เห็นได้ว่าเราสามารถปักโคนนะครับไปลุกได้นะครับที่ตำแหน่ง จอจานนะครับจอจาน5นะครับ ม้ากินมาแล้วก็เอาเบี้ยกินลุกกินมาอีกทีหนึ่งครับ ตำแหน่งนี้ไม่หมดก็เหลือน้อยนะครับไปนะครับ อย่าว่าครับอย่าว่าไก่เก้าฟ้าโหดนะครับ ลุกไปหนึ่งทีครับ สีดำใช้ม้ากินนะครับ เบี้ยกินไปครับนะครับลุกอีกหนึ่งทีนะครับ จับไหมครับ คู่ต่อสู้ยังมีจิตใจเป็นนักกีฬานะครับ ไม่จับนะครับสงครามยังไม่จบอย่านับศพทหารลุกไปอีกหนึ่งทีครับ ดำใช้ขุนกินนะครับตำแหน่งนี้นะครับ ยันครับ เสริมขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่จบแต่เพียงแค่นี้นะครับ โคนขึ้นไปอีกครับ เอาเรือมาจับ เบี้ยจะดันเหรอครับ ดันค้ำครับค้ำไว้ก่อนครับค้ำไว้ก่อนครับ เป็นทางโคนของเราวิ่งไปอย่างสวยงามนะครับ เอาเรือออกมานะครับ เอาเรือออกมาก็ ต่อครับนะครับปลดอาวุธนะครับ สีขาวมีกองกำลังที่เหนือกว่านะครับไม่ได้แกล้งนะครับ สีดำไม่กินครับ ต้องการให้สีขาวกินแล้วเอาเบี้ยมาจะเอามาเล่นนะครับ อย่าว่าใจดำนะครับ ไปครับโคนครับ ไม่หือไม่อือนะครับ สีดำไม่มีตัวเดินก็ต้องกินครับเรือเดี๋ยวก็ต้องกินนะครับ เอาเรือกินเรือนะครับกินด้วยครับ ตอนนี้ก็เป็นต่อนะครับ ม้าหนึ่งตัวกับเรือหนึ่งตัวนะครับ แต่สีดำก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ มือปืนนนชัยนะครับ มือปืนแห่งนนชัยนะครับเจ้านี้นะครับ โดนลุกไปหนึ่งทีนะครับโคนครับ โหตัวใหญ่3ตัวนะครับ เรามาดูกันว่านะครับ จะจนในท่าไหนนะครับ เอา ม้าเสริมไปอีกครับ จับกินเบี้ยนะครับ เดินขุนหนีนะครับ กินครับกินเรือกินเบี้ยครับ นะครับ ถอยโคนกลับมานะครับก็ไม่อยู่ในตำแหน่งที่จะ ก่อกวนอะไรขุนของสีขาวได้นะครับ คนตรงๆนะครับคนตรงๆนะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับลุกไปหนึ่งทีนะครับ ขุนไม่สามารถหลบไปตรงหน้าโคนได้นะครับ ถ้าหน้าโคนตรงๆก็จะลุกจนนะครับ ถ้าจะถอยหลังนะครับตกตาแปดไปแล้วครับ จังหวะนี้เสริมด้วยม้านะครับ สีดำเดินขุนครับก็จบนะครับ ก็จังหวะนี้นะครับก็ไม่ต้องออกแรงอะไรเพิ่มนะครับแต่ถ้าขุนไม่หนีนะครับผมจะเดินม้านะครับไปที่ตำแหน่งยอหญิงนะครับ ยอหญิง6นะครับแล้วก็เอาเรือลุกจนนะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้ก็ยอมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ลุกจนเรียบร้อยนะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ก็ พบกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ